อย่างนิโคตินนะครับ สารนิโคตินตัวนี้นะครับเป็นสารที่กระตุ้นความอยากความต้องการในการเสพมากขึ้นและในสารตัวนี้นะครับยังส่งผลกระทบต่อทางด้านของการพัฒนาการของสมอง ในสมองนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการเรียนรู้การทำความเข้าใจครับ
และที่สำคัญนะครับ สารนิโคตินอาจส่งผลกระทบต่อหัวใจนะครับ การสูบสารนิโคตินเข้าไปมากๆอาจทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น และเพิ่มความเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดในอนาคตได้ครับ
และอีกทั้งนะครับส่งผลกระทบต่อทางด้านหัวใจแล้วยังส่งผลกระทบต่อระบบ ต่อเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจด้วยครับในระบบทางเดินหายใจนะครับจะส่งผลโดยประเภทของเกี่ยวกับโรคหอบหืดครับแล้วก็จะมีอาการในการหัวใจเต้นรัวมีอาการหายใจเร็วขึ้นครับในวันนี้นะครับพวกเราทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อนกับช่วงรายการสีขาวนะครับขอบคุณครับ ตัดกระดาษต้องใช้กรรไกรตัดใจต้องใช้เวลา
ครับ
ครับ
อันนี้มอบให้ใครป่ะครับ
ครับ
อันนี้มอบให้ใครป่ะครับพี่มาร์ค
โอเคครับในลำดับถัดไปนะครับ ขอเรียนเชิญครูเวรประจำวันนะครับคุณครูอนันทิตาสเปโร่ครับขอเรียนเชิญครับ 2517ขอพาทุกท่านเข้าสู่ช่วงปฏิบัติการสีขาวครับในวันนี้นะครับหัวข้อที่เราจะพูดกันเป็นหัวข้อของว่าทำไมเด็กและสัตว์เลี้ยงนะครับจึงได้รับผลกระทบจากบุหรี่ไฟฟ้ามากกว่าผู้ใหญ่ครับน้องมิ้นบอกให้หน่อยได้ไหมครับว่าทำไมเด็กถึงได้รับผลกระทบมากกว่าผู้ใหญ่ครับ
ครับเพราะสารเคมีนะครับมักลอยตัวลงที่ต่ำนะครับ เด็กที่มีความสูงไม่มากนะครับ จึงมีโอกาสได้รับสารเคมีมากกว่าผู้ใหญ่นั่นเองครับ
และในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงจะเป็นแมวนกสุนัขหรืออะไรก็ตามนะครับจะมีโพรงจมูกที่สั้นมีปอดที่เล็กทำให้หายใจเร็วนะครับจึงไม่สามารถรับสารเคมีได้เป็นเวลานานครับ
พี่มาร์คครับก่อนจะจากกันไปมีแคปชั่นสักหนึ่งแคปชั่นไหมครับ
แคปชั่นอีกแล้วเหรอครับ
ครับผม
วันนี้เราจะมีแคปชั่นก็คือ ตัดกระดาษต้องใช้กรรไกรตัดใจต้องใช้เวลา
ครับ
ครับ
อันนี้มอบให้ใครป่ะครับ อันนี้มอบให้ใครป่ะพี่มาร์ค
โอเคครับในลำดับถัดไปนะครับ ขอเรียนเชิญครูเวรประจำวันนะครับคุณครูอนันทิตาสเปโร่ครับขอเรียนเชิญครับโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขนะครับในวันนี้นะครับตรงกับวันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2517 นะครับพวกเราจะขอพาทุกท่านเข้าสู่ช่วงรู้อดีตรู้ปัจจุบันรู้ทันเหตุการณ์สำคัญพบกันในช่วง on this day ครับ ก่อนที่เราจะไปในช่วงของ on this day วันนี้พี่จะถามน้องอิมครับน้องอิมโสดไหมครับวันนี้
โสดครับพี่มาร์คโสดครับช่วงนี้
โสดแค่วันนี้หรือวันไหนครับ
โสดโสดตลอดครับโสดตลอด
โสดตลอด
แล้วพี่มาร์คครับช่วงนี้โสดไหมครับ
เอาช่วงนี้หรือช่วงไหนครับ
เอาช่วงนี้ก่อนช่วงนี้
ช่วงนี้โสดครับนะครับอาจจะแปลกใจที่ถามว่าทำไมพวกเราสองคนถึงถามว่าโสดไหมนะครับเพราะในวันนี้ตรงกับวันของวันคนโสดนะครับหรือในชื่อจีนจะเรียกว่าเกากั้วนะครับ ขอบคุณน้องๆนะครับ ในภาษาจีนจะเรียกว่าเกากั้วหรืออีกอย่างหนึงคือความหมายก็คือขอนไม้ ขอนไม้นะครับ ความหมายโดยในก็คือความโสดนั่นเองครับพี่บอกความหมายแล้วน้องอิมบอกที่มาพี่หน่อยได้ไหมครับว่าวันคนโสดนี่มันมีที่มาอย่างไรเอ่ย
ได้เลยครับพี่มาร์ค วันคนโสดนะครับก็คือเกิดจากนักศึกษาชาวจีนนะครับในช่วงราวปี
ครับ
1990 ครับหรือปี
ครับ
90 นะครับก็คือเป็นการจัดงานในมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งจากสื่อออนไลน์นะครับทำให้เกิดความโด่งดังมากขึ้นจนกลายเป็นวันแห่งการช้อปปิ้งหรือว่าที่เราเรียกว่า
ครับ
11 11 นั่นเองครับ
11 11วันนี้ไม่ใช่แค่โสดแต่ยังมีลดราคานะครับอย่าลืมช้อปปิ้งกันเยอะๆนะครับและพี่จะขอเสริมอีกอย่างหนึ่งนะครับในวันนี้มีอีกหนึ่งความเชื่อที่ว่าถ้าเกิดเราให้ของที่คล้ายๆเลขหนึ่งหรือเป็นแท่งกับคนที่เราชอบนะครับจะสมหวังในความรักนะครับฟังไม่ผิดนะครับถ้าเกิดให้ของที่คล้ายๆเลขหนึ่งหรือเป็นแท่งจะสมหวังในความรักครับ และในวันนี้นะครับเราจะขอประชาสัมพันธ์ในอีกเรื่องหนึ่งนะครับธนาคารโรงเรียนของเรานะครับเปิดให้บริการแล้วสำหรับนักเรียนคนใดที่สนใจจะฝากเงินกับธนาคารโรงเรียนนะครับสามารถมาฝากเงินได้ในช่วงของวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์นะครับช่วงเวลาของตอนบ่ายนะครับเวลาที่พักเที่ยงของทั้งม.ต้นและม.ปลายนะครับ
ครับพี่มาร์คครับช่วงนี้พี่มาร์คมีอะไรอยากจะบอกกับคนโสดทุกคนไหมครับ
อาทิตย์ที่แล้วเราไปทางแคปชั่นกันแล้วเดี๋ยวอาทิตย์นี้พี่จะพูดเป็นข้อความหนึ่งประโยคสั้นๆนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวถ้าเกิดทุกคนถ้าเกิดมีใครป่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นไอตัวร้อนปวดหัวเจ็บคอหรือปวดท้องนะครับอย่าลืมทานยากันด้วยนะครับด้วยความเป็นห่วงจากคนที่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆครับขอบคุณครับ
ครับ
ในลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญคุณครูเวรประจำวัน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังฆังนะมามิกราบ
ปลอดยาเสพติดและอบายมุขครับในวันนี้นะครับพวกเราจะขอพาทุกท่านเข้าสู่ช่วงรู้อดีตรู้ปัจจุบันรู้ทันเหตุการณ์สำคัญพบกันในช่วง on this day ครับ on this day ในวันนี้นะครับเรามีคำใบ้ให้ก่อน เป็นวันที่ตัวละครน่ารักเด็กๆชอบ น้องยิมรู้ไหมครับตอนนี้วันกับวันอะไร
เด็กๆชอบเหรอครับมิกกี้เมาส์ไหมครับพี่มาร์คครับมิกกี้เมาส์
เด็กๆชอบครับ ใช่แล้วครับวันนี้นะครับตรงกับวันเกิดมิกกี้เมาส์นะครับ Happy Birthday มิกกี้เมาส์ซึ่งวันเกิดมิกกี้เมาส์นี้นะครับหลายคนอาจสงสัยว่ามิกกี้เมาส์นี่ทำไมเป็นหนูมันมีที่มาอย่างไงตัวละครอย่างมิกกี้เมาส์นะครับได้รับการออกแบบมาจากวอลเตอร์ดิสนีย์แล้วก็ไอเวิร์กนะครับ ซึ่งในตอนแรกก่อนที่จะมาเป็นมิกกี้เมาส์นะครับตัวละครก่อนที่จะมาเป็นหนู ได้ถูกออกแบบให้มาเป็นช้างม้าลิงสิงโตมาก่อนครับแต่ทางค่ายดิสนีย์กลับมาตกและในช่วงหนึ่งที่ทางของไอเวิร์กนะครับกำลัง หาอยู่ว่าจะทำเป็นตัวอะไรดีได้เห็นหนูที่ห้องทำงานของตัวเองครับ เลยเป็นเหตุให้ว่ากลายมาเป็นหนูให้พวกเราดูถึงตอนนี้ครับ
อ่าครับพี่มาร์คแล้วพี่มาร์คครับพี่มาร์ครู้เกี่ยวกับที่มาของวันเกิดมิกกี้เมาส์ไหมครับ
ที่มาวันเกิดมิกกี้เมาส์ น้องอิมบอกพี่หน่อยได้ไหมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมายังไง
ได้เลยครับพี่มาร์คครับก็วันเกิดมิกกี้เมาส์นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่
ครับ
17 พฤศจิกายน
ครับ
ปี 1928 ครับ
ครับ
ซึ่งวันนั้นนะครับเป็นวันที่มีการเผยแพร่แอนิเมชัน Steamboat Willie ครั้งแรกนะครับซึ่งเป็นแอนิเมชันเรื่องแรกที่มีการใส่เสียงแบบเต็มรูปแบบของดิสนีย์ครับทำให้ผู้คนนะครับทั่วโลกยกย่องให้เป็นวันเกิดมิกกี้เมาส์ครับ ซึ่งเป็นวันที่เป็นการเผยแพร่ครั้งแรกด้วยนะครับแล้วก็มีการใส่เสียงด้วย
เป็นแอนิเมชันเรื่องแรกที่ใช้เสียงประกอบแล้วก็มีการใช้เสียงดนตรีด้วย
ใช่ครับพี่มาร์คครับ
แล้ววันนี้นี่ก่อนที่เราจะลากันไปน้องอิมครับเรามีแคปชั่นฝากถึงน้องๆไหมครับอาทิตย์ที่แล้วเราก็ฝากอาทิตย์นี้เราก็ต้องฝากแล้วครับ
ได้ครับพี่มาร์ควันนี้เป็นวันเกิดมิกกี้เมาส์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมก็มีธีมมิกกี้เมาส์มาให้เหมือนกันครับ
ธีมมิกกี้เมาส์เข้าธีมด้วยเป็นไงบ้างครับ
ได้ มิกกี้เมาส์เป็นหนู แต่หนูเป็นคนน่ารักของพี่ขอบคุณครับ
หนูเป็นคนน่ารักของพี่นะคะ ในวันนี้นะครับพวกเราทั้งคู่ขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอบคุณครับ ในลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญคุณครูเวรประจำวันนะครับคุณครูปิติพงศ์วิริยาภรณ์ประภาสครับ ใช่ครับวันนี้นะครับตรงกับวันลอยกระทง วันลอยกระทงนี่น้องอีฟบอกพี่หน่อยได้ไหมครับว่าถ้าเกิดเป็นวันลอยกระทงแล้วมันต้องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและเราจะมีแนวทางการรณรงค์ในการลดปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างไรครับ
ได้เลยครับพี่มาร์ควันนี้ก็ผมจะมานำเสนอ 4 แนวทางลอยกระทงแบบรักโลกครับพี่มาร์คครับซึ่งแนวทางแรกนะครับก็คือจะเป็นการลอยกระทงโดยใช้วัสดุที่
ครับ
ย่อยสลายได้ง่ายครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุจากธรรมชาติเป็นใบตองครับวิธีที่2นะครับเป็นลดการใช้กระทงที่มีความยุ่ยง่ายครับเช่นกระทงจากขนมปังครับพี่มาร์คเพื่อป้องกันปัญหาน้ำเน่าเสียครับแล้วก็ขั้นตอนวิธีการที่3นะครับก็คือเป็นการลอยกระทงโดยที่เรามีมาตรการนะก็คือ1ครอบครัว1กระทงครับพี่มาครับแล้วก็เป็นขั้นตอนวิธีการสุดท้ายนะครับก็เนื่องด้วยตอนนี้เป็นสื่อ
ครับ
เป็นยุคของดิจิทัลใช่ไหมครับพี่มาครับก็จะมีการลอยกระทงแบบออนไลน์ครับพี่มาครับ
เดี๋ยวงั้นพี่จะขออธิบายในเรื่องของกระทงนะครับกระทงมีหลายประเภทหลายประเภทในที่นี้คือจะใช้วัสดุในการสร้างที่แตกต่างกันและจะใช้เวลาในการย่อยสลายที่แตกต่างกันด้วยครับกระทงประเภทแรกนะครับกระทงที่ทำมาจากขนมปังจะใช้เวลาในการย่อยสลายทั้งหมด3วันครับ2นะครับกระทงที่ทำมาจากผักและผลไม้ใช้เวลาในการย่อยสลาย5วันถึง1เดือนครับ3ครับกระทงที่ทำมาจากใบตองใช้เวลาในการย่อยสลายทั้งสิ้น14วัน4กระทงที่ทำมาจากกะลามะพร้าวจะใช้เวลาในการย่อยสลาย15วันครับ และสุดท้ายนะครับกระทงที่เราควรจะหลีกเลี่ยงกระทงที่ทำมาจากโฟมครับจะใช้เวลาในการย่อยสลายทั้งหมดมากกว่า 1,000 ปีครับ
โอ้โหมากกว่า 1,000 ปีเหรอครับพี่มาร์คครับ
ใช่ครับมากกว่า 1,000 ปีจากปกตินะครับถ้าเกิดเราสู่ขิตไปแล้วเราอาจจะได้กลับมาเจอกับเนื้อคู่แต่รอบนี้นะครับถ้าเกิดเราสู่ขิตไปเราอาจจะเจอกับโฟมที่มาเป็นเนื้อคู่ของเราแทนนะครับและนะครับน้องพิงมีอะไรจะฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับ
ค่ะก็ในวันนี้เป็นวันลอยกระทงนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะลอยกระทงกับครอบครัวกับเพื่อน ให้มีความสุขค่ะ แล้วก็โปรดระมัดระวังนะคะ เรื่องอุบัติเหตุด้วยค่ะ เพราะว่าวันลอยกระทงก็มีอุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นเยอะได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ กระทงนะครับในวันนี้ขอให้ทุกคนลอยอย่างสนุกและอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยอยู่บนพื้นฐานของสตินะครับมีสติในทุกการกระทำและวันนี้นะครับช่วงสุดท้ายนี้เรามีอะไรนะครับน้องอิม
ก็วันนี้ช่วงสุดท้ายนะครับ ก็คือเราจะเป็นการฝากแคปชั่นฝากถึงวันลอยกระทงของเราครับ
แคปชั่นอีกแล้วนะครับแคปชั่นอีกแล้วขอเสียงปรบมือก่อนแคปชั่นได้ไหมครับวันนี้ นะครับแคปชั่นวันนี้คือขนาดกระหลง ขนาดกระทงยังหลงทางแล้วเมื่อไหร่เธอจะหลงเรานะครับฝากถึงทุกคนนะครับอยากให้เธอหลงจริงๆนะครับวันนี้พวกเราก็ลำดับไปขอเรียนเชิญครูเวรประจำวันนะครับคุณครูสุนุชาอุปจรครับขอเรียนเชิญครับ